พวกน้ำอะไรพวกต่างๆอ่ะมีน้ำพวกมะนาวมะนาวคั้นสดมะนาวน้ำผึ้งมะนาวอย่างเงี้ยอ๋อหมูเต๊ะเราไม่เหมือนใครเพราะว่าน้ำจิ้มเราเนี่ยคนอื่นเขาจะหวานหวานแต่น้ำจิ้มของเราเป็นออกพริกแกงสูตรของคุณพ่อผมอะขายมาก็เก้าสิบกว่าปีเกือบร้อยปีแล้วมั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หมูหมูของเราก็เป็นหมูสันนอกโดยใช้ของบริษัทที่มีมาตรฐานน่ะคือของเบทาโกเขาราคาตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกหนึ่งบาทคือจากแปดบาทขึ้นไปเก้าบาทขึ้นเพิ่งเพิ่งขึ้นบาทเดียวเองตั้งแต่ปีใหม่เพราะตอนนี้หมูก็ขึ้นราคามาโลนึงเกือบเจ็ดสิบบาทแล้วส่วนมากจะเป็นลูกค้าจากรุ่นต่อรุ่นนะเขาพามากินรุ่นต่อรุ่นที่ว่าเพราะร้านผมนี่ไม่มีไม่มีการย่างก็เห็นหรืออะไร คือเป็นบ้านเปล่าๆเข้ามาก็คือมาทานหมูเต๊ะอย่างเงี้ย เพราะลูกค้ามันจากรุ่นพ่อรุ่นอากงพามากินลูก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 ก็พามาลูกหลาน มากินกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีโฆษณาเท่าไหร่ปากต่อปาก
หมูสะเต๊ะชองกี่ขอแนะนำครับร้านนี้อาอีเจ้าของร้านชองกี่เนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถันมากละเอียดอ่อนทำเองทุกขั้นตอนควบคุมการเสียบหมูการคัดสรรคุณภาพไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมถั่วที่ทำน้ำจิ้มกระทั่งมะพร้าวที่นี่ยังคั้นเองเลยนะครับสะอาดมากครับมีความอร่อยแล้วก็ปราณีตพิถีพิถันเป็นร้านเก่าดั้งเดิมที่มีมาแต่นมนานทานทุกครั้งเนี่ยรับรู้ได้ครับถึงความอร่อยและมีความสุขผมมานั่งทานร้านชองกี่เนี่ยอยากทานข้าวหมูแดงสีมรกตก็สั่งข้ามมาทานได้เวลาที่ผมไปนั่งทานสีมรกตจะสั่งหมูสะเต๊ะร้านชองกี่ก็สั่งข้ามไปทานได้เป็นคนกินที่รู้สึกโชคดีและมีความสุขครับที่ร้านทั้งสองเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาแถววัดไตรมิตรเยาวราชเจริญกรุงแวะมาได้นะครับตรงนี้ก็มีที่จอดรถในบางเวลาแล้วก็สามารถวนรถไปจอดได้ที่อาคารจอดรถศูนย์ Honda ก็ไม่ยุ่งไม่ยากครับสะดวกสบายเรียนเชิญครับอร่อยและมีความสุขตลอดทั้งวัน
ครับผมหมูเต๊ะร้านนี้ก็ รสชาติกำลังดีนะครับกลมกล่อม อ่าฮะก็ซื้อบ่อยอยู่เหมือนกันถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ต้องแวะฮะ คืออยากให้ทุกคน ลองชิม ถ้าผ่านมาแถวย่านวัดไตรมิตรก็แวะเข้ามาตอกโรงหมูก็จะครบหมดเลย มีทั้งข้าวหมูแดงแล้วก็หมูสะเต๊ะที่น่าลองครับ อร่อยครับผม อร่อยครับ แต่ต้องหาที่จอดรถหน่อยครับ <laughs> หรือว่าให้คนวิ่งลงมาซื้อ <laughs> หรือว่าโทรสั่ง โทรสั่งน่าจะดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องรอนาน ครับผม
โอ้โหหมูเต๊ะนี่กินตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้วครับมาแล้วอร่อยแล้วแถวนี้ก็ร้านนี้แหละดังสุดแล้วในเต่าลงหมูนะรสชาติมันไม่เหมือนใครอะฮะรสชาติจะมีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องที่เขาหมักอะเข้มข้นแล้วก็ทำสดทุกวันครับผมโอ้น้ำจิ้มอร่อยฮะมันมีสมุนไพรอยู่อะไรบางอย่างรสชาติก็จะไม่เหมือนใครไม่ไม่มันไม่หวานเกินไปพอดีพอดีครับไปที่ไหนก็ก็ต้องกินที่เนี่ย ครับ
เอ่อของเราขายทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แต่ว่าวันจันทร์เราจะขายตั้งแต่เก้าโมงไปถึงบ่ายสองวันอาทิตย์เราจะขายตั้งแต่เก้าโมงไปถึงห้าโมงครึ่งถ้าจะจะดีก็คือโทรมาล่วงหน้าของเรามีมีสามเบอร์คือศูนย์ สอง สอง สาม หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง หก สาม เก้า หก ห้า แปด สี่ โทรโทรสามเบอร์นี้ก็พอแล้วครับนี่วันนี้เราไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าคุณโทรมาได้อะเขาก็มาเอาคุณสั่งมาทางร้านแล้วก็แบบให้พวกดิลิเวอรี่มาเอาปกติรับออกร้านประจำจำนวนที่เราออกงานก็อย่างต่ำก็ หนึ่งพัน ไม้ขึ้นไปต้องย่างจากบ้าน ก็ชวนให้ทุกคนนะมาทานที่นี่ละกันเพราะว่าของเราจะไม่เหมือนคนอื่นรสชาติจะไม่เหมือนคนอื่น ก็เราเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ